เสือใหญ่เจ้าจะมาเอาอะไรอีกวันนี้ เจ้าเสือใหญ่ เจ้าเสือใหญ่เป็นแมวจรที่ชอบวนเวียนมาบ้านนี้ <laughs>
สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ มาชมสวนบวบกันค่ะ สวนบวบมาดดอกบวบกำลังออกดอกนะคะ เพิ่งมาหาเกสรดอกไม้มาหาน้ำหวานที่ ดอกบวบเต็มไปหมดเลยค่ะ อ้าว พอคนมาหายไป ซะงั้น <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน เจอแล้วนี่ไง นี่ไงมาแล้ว มาแล้วน้องผึ้งมาแล้วค่ะ มาดูเข้าหาเกสรกันนะคะ ดูน้องผึ้งหาเกสรกัน โห มากันเยอะแยะเลย ที่ไม่ใช่ผึ้งก็มีนะคะ ตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบนเหมือนตัวต่อ แมลงตัวใหญ่ๆก็มี ตัวอะไรนะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ ตัวอะไรแมลงภู่หรืออะไร ตัวใหญ่มากเลย ไปแล้ว <laughs> ชม ดอกบวบกันนะคะวันนี้ ดูน้องผึ้ง ดูน้องผึ้งตอม ดอกบวบ มีแมลงภู่ด้วยนี่ไง แมลงภู่จริงๆด้วยอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แมลงภู่จริงๆด้วยตัวเบ้อเริ่มเลย มาแย่งเกสรน้องผึ้ง เห็นลูกบวบไหมคะเพื่อนๆ <laughs> ได้กินหลายลูกแล้วนะคะ เพิ่งปลูกปีนี้นะคะก่อนนี้ แต่เขา เป็นพุ่มใหญ่มาก เป็นพุ่มใหญ่มากเลย สนามกอล์ฟ ลองทดสอบฝีมือกลายเป็น สวนบวบไปแล้วนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะยังเช้ามาก นี่ค่ะลูกใหญ่ๆเนี่ย ลูกใหญ่ๆเนี่ย ใบเขาบังค่ะมองไม่เห็น พอมาเขี่ยเขี่ยดูอ้าวแก่ไปซะแล้ว เลยต้องเอาไว้ทำพันธุ์จริงๆจริงๆแล้วแก่ไป 3-4 ลูกแล้วค่ะที่เห็นอยู่เนี่ย แก่ขนาดเนี้ย4 ลูกแล้วค่ะ โอ้แมลงภู่ตัวนั้น แย่งเกสรน้องผึ้งดูสิตัวเองตัวใหญ่ น้องผึ้งตัวน้อยๆเห็นกันไหมเนาะ เห็นมองเห็นกันไหมเนาะ เห็นไหมคะตอนเช้าเช้า แย่งน้ำหวานกันชุลมุนวุ่นวายเลยค่ะ การออกหาน้ำหวานของผึ้ง ก็มีประโยชน์นะคะทำให้ ได้มีการผสมเกสรระหว่างดอกด้วยนะคะ แล้วมาดูมุมนี้กันดีกว่าค่ะมุมนี้ดอกเยอะ น้องผึ้งหายไปไหนกันหมดแล้ว มุมนี้ก็ได้กินลูกหลายลูกแล้วเหมือนกัน ตอนนี้เพิ่งจะ6 นาฬิกากว่าๆก็เลยทำให้แสง ไม่ค่อยสวย คงได้ภาพที่ไม่ค่อยสวยคงมืดๆหน่อยนะคะ นี่ดอกหนึ่งน้องผึ้งกำลังหาเกสรหาน้ำหวานกัน กำลังหาน้ำหวานค่ะเดิน วนรอบเลย <laughs> ดูพฤติกรรมของเขานะคะ โอ้ย เขาคลุกเขาเอา เขาคลุกเขาเอาเกสรค่ะ แล้วก็พยายามจะดูดน้ำหวานค่ะ โอ้ยชูกล้องสูงมือสั่น ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะคะ พาชมสวนบวบชมดอกบวบชมน้องผึ้งค่ะเช้านี้ เพิ่งจะ6 โมงกว่าๆนะคะ แสงอาจจะไม่พอภาพอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ <laughs> ดูน้องผึ้งหาน้ำหวานนะคะ เฮ้ยมาแย่งกันแล้วมาแย่งกันแล้ว <laughs> เกือบแก่ไปแล้ว <laughs> ยังกินได้อยู่หรือเปล่าเนาะ เมื่อวานนี้เก็บไป3 ลูกอ่อนๆค่ะเมื่อวาน นี่ค่ะสวนบวบของมาดนะคะ พืชผักสวนครัวที่อยู่ติดกับบ้านนะคะ ถัดจาก สวนบวบขึ้นไปตรงโน้นนะคะ มีเห็นมะกรูดไหมคะ มีต้นมะกรูดอยู่ต้นหนึ่งดกมากค่ะ ดกจนกิ่งโน้มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดกมากเลยตอนนี้กำลังลูกแก่ๆทั้งนั้นเลยน้ำจวกเลยค่ะ เหมือนน้ำมะนาวเลย <laughs> มาชอบน้ำมะกรูดมากกว่าน้ำมะนาว เพราะว่า น้ำมะกรูด จะปนกลิ่นหอมมากกว่าน้ำมะนาวนะคะ จะมีกลิ่นหอมมากกว่า จะชอบมะกรูดมาก ชอบน้ำมะกรูดมาก บีบใส่ปาก ทำให้ลำคอโล่งได้นะคะมะกรูด อุ๊ย พอพูดถึงลำคอโล่งนึกถึงกาแฟแล้วชงกาแฟไว้คงเย็นหมดแล้ว พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ บุ๋ยภาพของสันหน้าดูเลย เดี๋ยวไปตัดต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ โอ้ย ขอให้ภาพชัดๆทีเถอะ <laughs> บ๊ายบาย